ข้อมูลมาว่าผู้รับมอบอำนาจจากมาดามอ้อยเนี่ยจะเข้ามาแจ้งความทนายตั้มเพิ่มเติมกรณีเรื่องพินัยกรรมได้รับการติดต่อหรือว่าประสานประเด็นนี้มาหรือยัง
ในส่วนของผมยังไม่ได้รับการติดต่อหรือประสานงานมานะครับครับ
แต่ว่าถ้าหากเขาจะมาก็สามารถเข้ามาได้เลยถูกไหม
ครับมาได้ครับเรามีร้อยเวรรับแจ้งอยู่แล้วครับครับ
อืม
สำหรับข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับพินัยกรรมตรงนี้เรามีการสอบปากคำหรือหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมบ้างไหมครับท่านครับ
คือในส่วนข้อที่จริงที่มีปรากฏ ในสื่อมวลชนนะครับเราก็มีการสอบสวนในทุกมิติอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อวานนะครับเพียงแต่ว่าในประเด็นนี้ยังไม่มีการร้องทุกข์หรือมีการกล่าวโทษนะครับ
อืม
ครับครับ
ถ้าหากเขา ผู้รับมอบอำนาจเข้ามาแจ้งแทนเนี่ยจะต้องเชิญคุณอ้อยเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ไหม
ก็เดี๋ยวดูข้อที่จริงก่อนครับว่าสิ่งที่ถ้าเกิดถ้ามีนะหมายถึงว่า เนี่ย จะมาแจ้งข้อเท็จจริงว่าอย่างไรแล้วก็ ในส่วนของถ้ามีประเด็นที่พาดพิงถึงตัวผู้เสียหายเราคงต้องสอบตัวผู้เสียหายด้วยครับ
ตอนที่มาดามอ้อยได้เข้ามาให้ปากคำกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับได้มีการสอบประเด็นนี้ไปแล้วหรือเปล่าครับในเรื่องของพินัยกรรม
ก็เป็นการสอบอะครับแต่หมายถึงว่าในสอบในพฤติการที่เกี่ยวข้องโดยทั่วไปครับโดยภาพทั่วไปเพราะตอนนั้น ทางคุณอ้อยเขายังไม่ได้มีการร้องทุกข์หรือกล่าวโทษว่ามีการกระทำผิดอาญาเกิดขึ้นนะครับ
แต่ถ้าร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วเราจะสอบตรงนี้สอบแบบเข้าสำนวนเลยใช่ไหมฮะ
ครับเราก็ต้องสอบให้ชัดนะครับว่ากรณีการร้องทุกข์กล่าวโทษหมายถึงว่า ท่านจะมาร้องทุกข์หรือกล่าวโทษว่ามีความผิดอาญาเกิดหรืออ้างหรือเชื่อว่าได้เกิดอย่างไรนะครับครับก็คงต้องสอบในรายละเอียดเพิ่มเติม
แต่คนที่มาแจ้งต้องรับผิดชอบในสิ่งที่แจ้งไปใช่ไหมครับ
ก็ทุกคนก็มีสิทธิเสมอภาคในทางกฎหมายนะครับครับครับ
ทีนี้เมื่อวานที่ท่านผู้การบอกว่ามีการไปแจ้งข้อหาทนายตั้มเพิ่มเติมอีก7ข้อหาแล้วนุกกับสาเนี่ยได้มีการเข้าไปแจ้งเพิ่มเติมหรือแจ้งข้อเท็จจริงให้ทราบเพิ่มเติมหรือยัง
ครับอย่างที่นำเรียนเมื่อวานนะครับในส่วนของนุกกับสาเนี่ยครับก็เราก็ต้องแจ้งเพิ่มอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในขั้นตอนตอนนี้เราได้มีหนังสือไปถึงท่านอัยการสูงสุด นะครับ ในกรณีความผิดนอกราชอาณาจักรนะครับซึ่งตามวิทยามาตรา 20 เนี่ย ให้อัยการสูงสุดเป็นผู้สอบสวนผู้รับผิดชอบหรือท่านอาจจะมอบหมายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้สอบสวนผู้รับผิดชอบก็ได้หรือจะมอบให้ทางตำรวจสอบสวนแล้วก็มอบให้พนักงานอัยการมาร่วมสอบสวนด้วยก็ได้ครับฉะนั้นเราก็อยู่ในขั้นตอนที่ รอการตอบกลับจากทางท่านอัยการสูงสุดอยู่ครับ
ที่แจ้งเพิ่ม7ข้อหานี่เป็นกรณีคดี39ล้านแต่เดิมคดีของเขาเนี่ยโดน3ข้อหาอยู่แล้วไม่ได้รวมกันใช่ไหมครับ
ก็สุดท้ายเนี่ยในข้อที่จริงทั้งหมดนะครับเราก็ต้องแจ้งให้เขาทราบทั้งหมดในเรื่องข้อที่จริงทั้งหมดนะครับในเรื่องสี่เรื่องทั้งหมดนะครับ
ครับ
จากเดิมเนี่ยที่เราแจ้งไว้เขาเดิมก็คือเรื่อง ฉ้อโกงนะครับเรื่องฟอกเงินอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่อง3กรรมแรกในเรื่องของ71ล้านใช่ไหมครับ ในเรื่องของ รถเบนซ์
ครับ
นะครับในเรื่องของค่าออกแบบโรงแรมนะครับส่วนที่เรามาแจ้งเพิ่มเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่อง39ล้านรวมถึงเรื่องการฟอกเงินอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะครับ
ฉะนั้นรวมแล้วแปลว่าเขานี่โดนทั้งหมด10แล้วถ้ารวมโดน
ไม่ฮะก็ข้อหามันอาจจะวนๆเดิมๆอยู่
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าในแต่ละกรรมเนี่ยในแต่ละกรรมการกระทำความผิดเนี่ย บางครั้งเนี่ยไม่ได้โดนทุกข้อหา
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างบางเรื่องเนี่ยอาจจะโดนแค่ฉ้อโกงแต่ไม่ได้ร่วมกันเพราะอาจจะทำด้วยตัวคนเดียวอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับหรืออาจจะเป็นฟอกเงินด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ร่วมกันฟอกเงิน นะครับดูแต่ละกรรมแยกแยกกันไปเป็นพฤติการข้อเท็จจริงในแต่ละเรื่องครับ
เมื่อวานที่ไปแจ้งข้อกล่าวหาทนายของเขาเนี่ยไม่ได้มีทนายความมาเพราะทนายเขาไม่ได้ถอนตัวออกไปแล้วไม่ได้ทำ
อ๋อมีครับมีทนายความร่วมฟังการสอบสวนครับ
เขาแต่งตั้ง แสดงเขาแต่งตั้งทีมทนายชุดใหม่มาแล้ว
ก็มีทนายร่วมครับ
อืมอืมอืม ความชัดเจนที่บอกว่าจะมีการ ออกหมายเรียกหรือหมายจับใครเพิ่มเติมที่อาจจะเกี่ยวข้องหรือว่าเชื่อมโยงมันมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนแล้วครับในวันนี้
จริงๆก็ ใกล้เคียงแล้วครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นที่ต้อง รอทางท่านอัยการสูงสุดด้วยครับว่าจะมอบหมายให้ใครรับผิดชอบสอบสวนหรือมอบอัยการมาร่วมครับก็รอในประเด็นนั้นในส่วนเราก็ทำควบคู่กันไปรอในประเด็นนั้นด้วยครับ
มีคนตั้งข้อสงสัยว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีคนทนายความเนี่ยเขาเป็นทนายตัวเองได้ไหมฮะ
ปกติเนี่ยถ้าเกิด คดีที่มีโทษจำคุกอะครับถ้าเกิดตัวเขาไม่มีทนายศาลก็สามารถตั้งทนายได้ครับ
ก็ตัวก็สามารถจะ
ตัวเขาก็อาจจะขอซักค้านเองได้ด้วยนะครับก็จะขอศาลได้นะครับ
สามารถทำได้ด้วยใช่ไหม
สามารถทำได้ครับ
มีอีกประเด็นอาจารย์ปานเทพเขาออกมาบอกว่า มีการพบเงินของเขาเนี่ย100 กว่าล้านก่อนที่จะมาเกิดเรื่องของมาดามอ้อยเนี่ยได้มีการตรวจสอบเส้นเงินย้อนก่อนหน้านี้ไหมครับว่า เขาได้รับเงินมาจากตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆอย่างที่ผมบอกครับเราก็ตรวจสอบทุกทางครับเพียงแต่ว่า ตอนนี้เราก็เน้นในเรื่องของการกระทำความผิดก่อนนะครับเพราะว่าการรวบรวมพยานหลักฐานเราต้องเน้นเพื่อพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์ในประเด็นที่มีการกล่าวหานะครับ ครับ
แต่ไม่ได้มีการตรวจสอบย้อนไปถึงก่อนหน้านั้นว่ามี ตรงไหนอะไรยังไงตรงนั้นยังไม่ได้ถึงใช่ไหม
ตอนนี้เราเน้นในเรื่องที่มีการกล่าวหาก่อนนะครับครับ
ท่านครับในคดีของคุณฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยตอนนี้มันมีหมายมันเหลืออีก2 วันถึงครบหมายแรกใช่ไหมฮะที่
ครับครับ
ตอนนี้เขายังไม่มีติดต่อเข้ามาเลยใช่ไหม
ในส่วนผมยังไม่รับการติดต่อนะครับ
ถ้าพนักงานสอบสวนท่านทางลูกน้องได้มีรายงานว่ามีการ
ยังไม่ได้รับรายงานมาครับ
ยังไม่ติดต่อมาเลยนะครับ
ครับไม่ผมไม่แน่ใจว่าได้มีการติดต่อพนักงานสอบสวนหรือยังครับในส่วนผมยังไม่ได้รับรายงานนะครับ
อันนี้ แล้วคืออย่างนี้หมายความว่าตัวเขาเนี่ยไม่ยอมมาเนี่ยเราต้องยังไงครับ
ก็มันมีขั้นตอนตามกฎหมายครับว่าเราจะออกหมายเรียกก่อนในครั้งที่1นะครับแล้วก็ดูว่าครั้งที่1เนี่ยมีเหตุผลความจำเป็นในการที่ไม่มาพบเราหรือเปล่า นะครับถ้ามีเหตุผลความจำเป็นเราก็จะออกหมายเรียกครั้งที่2
เขายังไม่มีการแจ้งเลื่อนหรือแจ้งอะไรใช่ไหมครับ
นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงกำหนดนะครับเดี๋ยวรอ
กำหนดคือวันศุกร์นี้ใช่ไหมฮะ
ครับวันที่6เนี่ยครับ
ถ้าวันศุกร์ไม่มาเราจะออกหมายต่อเลยไหมครับท่าน
ก็เดี๋ยวดูว่าเขามีแจ้งเหตุผลความจำเป็นอะไรโดยปกติในทางปฏิบัติของเราเนี่ยนะครับในผมบอกก่อนในทางปฏิบัตินะครับเพราะกฎหมายไม่ได้เขียนว่าต้องออกหมายเรียกกี่ครั้ง นะครับจะเห็นว่าบางคดีเราก็มีออกหลายครั้งนะครับ นะครับแต่โดยทั่วไปในการปฏิบัติของพนักงานสอบสวนเราก็จะให้โอกาส จะออกหมายเรียกประมาณ2ครั้งโดยทั่วไปนะครับหมายถึงหลักปฏิบัติที่ทำกันมาครับ
ถ้าเป็นไปได้ไหมครั้งแรกออกแล้วออกหมายจับได้เลยไม่ออกหมายครั้งที่สองได้ไหมฮะถ้าเกิดเขาไม่หายไปเลยไม่ติดต่อมาอะไรเงี้ย
ก็ยังไม่คาดว่าเลยครับยังไม่ถึงกำหนด <laughs> รอให้ถึงกำหนดก่อน
เห็นว่าก่อนหน้าที่จะมีการออกหมายเรียกทีมทนายได้มาลงบันทึกไว้เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง แล้วถ้ามีการเปลี่ยนทีมทนายเนี่ยทางคุณฟิล์มจะต้องแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะฮะหรือว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้เลย
อ๋อไม่จำเป็นครับเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วครับเขาจะตั้งใครเป็นทนายก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว
ในการให้ปากคำมีข้อกำหนด
ครับผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะ ให้มีทนายหรือผู้ที่ไว้วางใจเข้าร่วมสอบสวนครับอาจจะไม่เป็นทนายก็ได้นะครับในการชั้นสอบสวนเราเนี่ย
แล้วในคำให้การของเขานี่ต้องมาให้การในตัวเองไม่สามารถที่จะบันทึกเป็นข้อความมาได้ใช่ไหมครับ
ก็โดยปกตินะครับผู้ต้องหาเนี่ยมันไม่สามารถจะมอบอำนาจให้คนอื่นมาเป็นผู้ต้องหาแทนได้นะครับยกเว้นการเป็นผู้เสียหาย
แสดงว่าตอนนี้คุณเป็นผู้ต้อง
มอบอำนาจให้มาร้องทุกข์ได้ครับแต่ผู้ต้องหาไม่มี
แสดงว่าตอนนี้คุณฟิล์มเป็นผู้ต้องหาแล้วใช่ไหม
ครับครับก็อย่างที่ผมบอกเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ ผู้ต้องหาก็คือผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดแต่ยังไม่ได้ถูกฟ้องต่อศาลก็เรียกว่าเป็นผู้ต้องหา
ครับ
ฉะนั้นมีใครมาแจ้งความกล่าวหาเราว่าเรากระทำความผิดอาญาโน่นนี่นั่นเนี่ยก็เราตกเป็นผู้ต้องหาแล้วครับ
มี
นี้มีคนมุมมองว่าทำไมคุณกิตตินนท์ถึงออกหมายจับคุณฟิล์มไม่ถูกออกหมายจับก็คนก็มองว่าอาจจะกลายเป็นว่าเขามีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่าครับท่านตรงนี้
อ๋อไม่เกี่ยวครับมันขึ้นอยู่ที่พยานหลักฐานที่บางส่วนเขารวบรวมครับ ครับในแต่ละข้อที่จริงมันก็มีความแตกต่างอยู่ครับ
ในการให้ปากคำได้ข้อมูลมาว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องการจะให้คุณฟิล์มให้ปากคำด้วยตนเองไม่อยากให้ทางทนายเป็นคนพูดแทน อันนี้ข้อเท็จจริงมีความมีเป้าตรงนั้นยังไงไหมครับ
ไม่ครับคือการสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยผู้ต้องหาก็ต้องให้การเองอยู่แล้วครับส่วนทนายเนี่ยมีสิทธิ์เข้าร่วมฟังการสอบสวนนะครับผมย้ำนะครับร่วมฟังการสอบสวนไม่ได้ร่วมพูดนะฮะร่วมฟังการสอบสวนครับ ครับโอเคนะครับ
การครับ คดี39 ล้านของทนายตั้มเนี่ย มีผู้ร่วมในการขนเงินเพิ่มไหมฮะ
หมายถึง
ผู้ต้องหาหรือว่าคนที่ไปช่วยในการขนเงิน
ก็ตอนนี้ที่แจ้งข้อหาก็ยังไม่ได้มีใครพิจารณาเพิ่มเติมครับ
แล้ว
เท่าที่ปรากฏ
พี่
ไม่เกี่ยวกับ
พี่เมียของทนายตั้ม
ก็แจ้งข้อหาไปแล้วครับ
แจ้งข้อหาไปแล้วแล้วก็ศาลให้ประกัน
ครับ
ตรงนี้เพราะอะไรฮะ
ใช่แล้วก็ส่ง
ของเราทำสำนวนไปอ่อนหรือยังไงฮะ
อ๋อไม่ครับดุลพินิจในการปล่อยชั่วคราวก็เป็นดุลพินิจของศาลท่านอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเราก็ ยื่นคำร้องฝากขังแล้วก็คัดค้านไป
ครับ
นะครับเราก็มีเหตุผลในการคัดค้านไปนะครับเพียงแต่ว่าศาลท่านก็ ใช้ดุลพินิจในการปล่อยชั่วคราวซึ่งเป็นดุลพินิจของท่านครับซึ่งเราคงไม่ไปก้าวล่วงครับ
ที่มีนักร้องเรียนบางคนเขามาเล่าข่าวข้างหน้าตึกเนี่ย
ครับ
บอกว่ามีนายพันทหารอากาศสองนายไปช่วยขนเงินตรงนี้ข้อเท็จจริงมีไหมฮะ
ในพันทหารอากาศ
ใช่เขาระบุอย่างนี้เลยนายพันทหารอากาศ
ก็ ยังไม่มีครับยังไม่มี
ไม่มีนะฮะ
ครับครับ
ไม่มีปรากฏ
ครับ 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 ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ในธนาคาร ที่อัจฉริยะ
ลงมา
เดี๋ยวไปฟังในอันนั้น
ทางผู้ที่ได้รับมอบอำนาจจากเจ๊อ้อยเนี่ยจะเข้ามาแจ้งความกับทนายตั้มเพิ่มนะคะเพิ่มเติมกรณีที่อัยการ ทางพลตำรวจตรีมนตรีก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องนี้ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการประสานหรือติดต่อมาในส่วนนี้แล้วก็ในส่วนของเนี่ยยัง ไม่ได้ที่แจ้งทราบว่ายังไม่ได้รับการประสานมาแต่หากจะเข้ามาก็เข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าทางสอบสวนกลางเนี่ยก็มีร้อยเวรคอยรับแจ้งความอยู่แล้วนะคะและสำหรับข้อมูลที่อัยการมีการสอบปากคำเนื้อหาข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนข้อเท็จจริงนี้เนี่ยไว้บ้างแล้วหรือยังนะคะ ทางพลตำรวจตรีมนตรีก็ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าสื่อก็ ในส่วนข้อเท็จจริงที่ปรากฏในสื่อมวลชนก็มีการสอบสวนในทุกมิติเพียงแต่ว่าในประเด็นนี้เนี่ยก็อย่างที่แจ้งให้ทราบไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่าขณะนี้ยังไม่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษในเรื่องนี้แต่อย่างใดนะคะแต่ผู้รับมอบอำนาจมาแจ้งแทนก็จะ ต้องมาดูข้อเท็จจริงกันอีกครั้งว่าจะมีการ
เกี่ยวไทยรัฐไป
เออวันเกี่ยวไทยรัฐโอเค ให้ปากคำเพิ่มเติมหรือไม่นะคะ ซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้ามา
เส้นหนึ่ง
จ้ะ ทางผู้สื่อข่าวก็ได้มีการสอบถามว่าได้มีการสอบเรื่องนี้ไปบ้างแล้วหรือยังทางพลตำรวจตรีมนตรีเนี่ยก็มีการเปิดเผยค่ะว่าก็เป็นการสอบแต่เป็นการสอบในพฤติการที่เกี่ยวข้องทั่วไปเพราะตอนนั้นเนี่ยทางเจ๊อ้อยและมาดามอ้อยเนี่ยยังไม่ได้มีการร้องทุกข์ในเรื่องนี้แต่หากร้องทุกข์ก็จะมีการสอบเข้าสำนวนค่ะ แล้วก็ในส่วนของนุกกับสานะคะก็อย่างที่นำเรียนไปเมื่อวานว่าทางผบก.เนี่ยก็จะต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในขั้นตอนของตอนนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ทางตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยมีหนังสือไปถึง
ของเรา อาร์ม
อัยการสูงสุดในกรณีความผิดนอกราชอาณาจักรซึ่งตามปวิอาญามาตรา
อาร์มครับ
20 เนี่ยก็ต้องให้ทาง
อาร์มเอาสายพี่หน่อย
อัยการสูงสุดเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบแต่ทางอัยการสูงสุดจะมอบอำนาจหรือมอบความรับผิดชอบให้ใครเป็นผู้สอบก็จะต้องให้ทางอัยการสูงสุดเป็นผู้พิจารณาค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อีกอันหนึ่ง โยก โยกหมาย
ในข้อเท็จจริงมีหนังสือเรื่องฉบับหนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้แจ้งไว้ในเรื่องของข้อมูลฟอกเงินต่างๆก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ3ครั้งแรกใน7สัปดาห์นะคะในส่วนของทนายตั้มก็มีในส่วนของเรื่องของ
เขาหลบหลีก
ที่แจ้งเพิ่มเติมไปนะคะสำหรับ7ข้อหาที่รวมไปเนี่ยแจ้งเพิ่มเติมไปคือเกี่ยวกับเงิน39 ล้าน